สวัสดีค่ะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะกับการนำคำผญามวลๆมาเล่าสู่ให้กันฟังมื้อนี้ได้คำผญาเกี่ยวกับคำว่าพลังแห่งตนคนคิดบวกเข้ามาฟังกันเบิ่งค่ะ อันว่าคนเฮานั้นมีพลังอยู่เบื้องลึกในสำนึกเฮานั้นหลายสั้นยังบ่เห็นมันก็เป็นเรื่องแปลกแยกคนให้แตกต่างบ้างก็เป็นคนเก่งกล้าบางครั้งก็อ่อนแห้งถ้าจะมองให้แจ้งเอาแสงธรรมมาส่องเบิ่งกะของให้ลึกซึ้งสิถึงแท้เรื่องตนแต่ละคนก็มักใส่เอาใจมาจดจ่อหากะของจนว่าพ่อสิเห็นแจ้งหน่วยธรรมสัตตาชีวิตนั่นมันเป็นไปตามความเชื่อ ลางเทื่อก็ยึดมั่นอ้างเหตุกะพองผล ทำให้คนปิดกั้นความฝันบางอย่างสร้างกำแพงบังไว้เลยบ่ได้สิ่งหมายเฮ็ดให้หลายโอกาสพลาดไปอยู่หลายเทื่อบ่ฮู้เมื่อใจบอดเลยบ่ฮอดฟังฝันอันความคิดเฮานั้นมันสำคัญในดวงจิตคอยสะกิดให้เกิดพลังขึ้นแห่งตนอันพลังวิเศษในตนเป็นตาเงิดคือจังใดได้อันนั้นก็เป็นย้อนเรื่องใจ ถ้าแม่นไผคิดได้ใจดีมีสติพิจารณาหอบด้านใจเอื้อต่อกัน คิดสร้างสรรค์แจ่มแจ้งหูคุ้นต่อชีวิต คิดแต่ทางเป็นบวกมองโลกแง่ดีมีแต่ความสงบเงียบอารมณ์ดีมีความสุขปลุกกะของให้ตื่นรู้มองโลกที่งดงามแต่ละวันเข้ามือถือธรรมสมาธิมีสติระลึกได้ระลึกรู้คู่สู่ยามประพฤติตามคำเว้าที่ตัวเฮาตั้งต่อใจจดจ่อตั้งมั่นอดกั้นกับพองทนเพื่อฝึกฝนตนให้มีนิสัยเป็นตาฮัก ฮู้จักเอาพลังมาใส่เป็นประโยชน์แก่ตนให้เป็นคนมุ่งมั่นฝึกตนเสียไหม เปลี่ยนนิสัยมาคิดบวกสิมีโชคมาแลนโฮมซะแล้วพี่น้องเอ่ยพลังแห่งตนนั้นเป็นจังใดแน่มาลองฟังเบิ่งเนาะค่ะ พลังในตัวตนของพวกเฮาก็มีกันอยู่ซุคนกันอย่างเช่นพลังความคิดพลังจินตนาการ พลังศรัทธาพลังจิตพลังใจและพลังกายการคิดดีคิดบวกเป็นการฝึกจิตใจให้มีความสงบฝึกจิตใจให้มีพลังนั่นก็คือเป็นการฝึกคิดหรือว่ามองหาสิ่งดีๆในตัวกะของเป็นการฝึกนิสัยให้รู้จักความอดทนอดกลั้นเป็นการมองวิกฤตเป็นโอกาสมองเห็นความสำเร็จบนความล้มเหลวมองเห็นคุณค่าในตนเองลักษณะของผู้มีพลังในตัวตนนั้นเป็นจังไดแน่สิมีลักษณะอย่างเช่นมีความภูมิใจในตนเองมีความภูมิใจกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆบ่ล้มเลิกกับความตั้งใจที่กับของตั้งใจเอาไว้ก็อย่างเช่นการหมั่นออกกำลังกายการหมั่นฝึกสมาธิการเรียกสติอยู่ดูๆการสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาแบบบ่งมงายนั่นก็คือเชื่อในหลักพุทธด้วยปัญญาหรือว่าไตรสิกขา ฝึกมองโลกในแง่ดี แก้นิสัยการมองด้านลบหรือว่าคิดลบๆ มองหาความดีของกระของและมองเห็นความดีของผู้อื่นอยู่เสมอ ให้อภัยอยู่เสมอ เฮาฟังเรื่องนี้แล้วให้ข้อคิดเฮาอีหยังแน่ เฮาลองเอาพลังแห่งตนมาใส่กันเบิ่งเนาะค่ะ เริ่มจากการคิดบวก เริ่มจากการสำรวจกับของ ขอเชิญชวนฝึกไปนำกันเนาะค่ะ ได้ผลอย่างใดก็แลกเปลี่ยนสื่อสารให้กันฟัง ว่าชีวิตของเฮาเปลี่ยนไปในด้านใดแน่ ผู้มีหนี้หนี้ลดลงแน่บ่และชีวิตดีขึ้นจังใดแน่ ถ้าเฮาคิดบ่ออกหรือว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิเริ่มต้นจังใดดี ผู้เว้าก็อยากแนะนำให้ลองนั่งฝึกสมาธิเบิงหรือว่าฝึกสมาธิในอิริยาบถต่างๆ แล้วเฮาก็หันมาสร้างความคิดใหม่ ตัดความคิดลบๆออก เปลี่ยนนิสัยมาเป็นคนมองบวกคิดบวก แล้วพวกเฮาก็สิมีพลังบวกในตัวตนกันซุคนลองปฏิบัติกันเบิงเนาะค่ะ นี่ก็คือพลังแห่งตนคนคิดบวกที่นำมาฝากกันในมื้อนี้ ฟังเรื่องนี้แล้วหวังว่าทุกคนคือสิมีพลังบวกกันเนาะค่ะ เอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ